X เท่ากับ ลบ b บวกลบ รูท b กำลังสอง ลบ 4ac ส่วน 2a นะคะ เราไปทำสนุกนะคะ หลังจากได้ความสนุกเชิงฟิสิกส์แล้วนะคะนักศึกษา อาจารย์ได้ทำเรื่องไปฟ้องนะเรื่องนี้นะ เราสักพักนะคะขอโทษด้วย จะได้อยู่ลบ20 เมตรต่อวินาทีและ 36 เมตรต่อวินาที ก็อัด <laughs> แต่เลขสวยนะ สวยไหมลูก สวยเป็นดาวแมทได้เลยอะ เลือกค่าไหนดี นะ สมการที่ตั้งไว้อย่างเงี้ยบังคับโดยอัตโนมัติว่า V2F ต้องไปทางขวา ถ้าเราเลือกลบ20ปุ๊บเนี่ยความหมายทางฟิสิกส์ผิดทันที นะคะตอนนี้เนี่ยคณิตศาสตร์ให้มา2คำตอบแต่ฟิสิกส์รับได้แค่ตัวเดียวนะคะคือคุณต้องเป็นไปตาม การเคลื่อนที่นะคะลบ20ใช้ไม่ได้ใช้ได้แค่36และนักศึกษาได้ความสัมพันธ์ระหว่าง V1F และ V2F ตรงข้างบนนี้แล้วแทนค่ากลับไป จะได้ V1F เท่ากับลบ34ต้องเลือกค่าลบสำหรับ V1 เพราะเขาเด้งกลับ เห็นไหม ได้คณิตศาสตร์แล้วต้องเอาฟิสิกส์ไปเลือกด้วยนะคะว่าจะเอาอะไรนะ สนุกไหมคะ สวยไหมคณิตศาสตร์ <laughs> โอเค1มิติไปแล้วมาลองทำ2มิติดูไหม ฟังดูเหมือนมันไปต่อแล้วมันจะยากขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะบอกว่าอาจารย์คะข้อสอบขอเน้น2มิติ ทำโจทย์เสร็จนะหนูจะขอเลยอาจารย์ธนัน เราไม่มีเงินให้ด้วย <laughs> นะคะ พอมี2มิติปุ๊บเนี่ยให้เลือกทางเลยนะคะระหว่างแกน x กับแกน y แยกขาดจากกันเป็นอิสระแล้วมันจะมีประโยชน์อันใดเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะคะ ยกตัวอย่างของสาเหตุของการเกิด2มิติก่อนการชนกันเนี่ยถ้าสมมติว่า center of mass เนี่ย โดนชนกันโดยตรงนะคะคือลูกบอลสีฟ้าเนี่ยจุดศูนย์กลางของเขานะคะวิ่งเข้าชนจุดศูนย์กลางของลูกสี เหลืองเนี่ยมันจะไม่เกิดการเคลื่อนที่แบบ2มิตินี้เด็ดขาด แต่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันไม่ผ่านจุด CM มันพุ่งแบบเฉียด ถ้าอยากได้มุมไหนเนี่ย ก็อยู่ที่ระยะห่างจากจุด CM นี่เป็นเทคนิคการเล่นสนุกจริงๆ ใครอยากเป็นตัวสนุกคณะนะคะ ก่อนจะแทงแต่ละลูก นั่งคำนวณมุมก่อน 3 วันจะเล่นจบ1โต๊ะนะส่งเลยครับ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ตบมือให้เพื่อนด้วยนะคะ เก็บลายทางตลอด นี่ คนไหนถ้ารู้สึกอาจารย์แซวแรงไปแล้วไม่ชอบนะ มาบอกนะ อาจารย์จะเลิกทำนะคะ เพราะว่าบางคนที่เขาเซนซิทีฟนะ อาจารย์ก็ขอโทษด้วยนะ คราวนี้เนี่ย ถ้าเราแยกเป็นแกน x กับแกน y นะคะ ก็แยกคิดเลยก่อนชนนี่มันมีแกน y ไหมลูกดูอย่างเงี้ย ไม่มีใช่ไหมคะ มีแต่แกน x อย่างเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยแกน y เนี่ยหลังชนเขาต้องหักล้างกันเป็นศูนย์ รู้สึกเบื่อเนาะอาจารย์มานั่งเวฟไปมาใช่ไหมคะ อยากทำมากกว่าใช่ไหม อยากทำอะไรที่สุดตอนนี้ หลับ นี่อาทิตย์นี้ยังดีนะ เลิกห้องเชียร์3 ทุ่มใช่ไหม อาทิตย์หน้าจะเป็นไงรู้เปล่า เมื่อไหร่ที่ห้องเชียร์เริ่มเลิกเที่ยงคืนให้มาบอกอาจารย์ อาจารย์จะปรับตัวให้เข้ากับระบบห้องเชียร์ ดีไหม เราจะเริ่มเรียนตั้งแต่4:30นะคะ อัพขึ้นมาอีกนักศึกษาจะได้เจอชีวิตที่ลำบากมากขึ้นนะคะ ดีไหม บอกกันนะ อาจารย์จะพยายามสอนช้าลงตามสมองของนักศึกษา พอหลัง sport day นี่คือจัดเต็มเลยนะคะ นะ ยัดยัดยัดเลยนะ เพราะตอนนั้นสดชื่นแล้วใช่ไหมคะ ตื่นแล้วมาทำโจทย์หน่อย 2 มิตินะคะ ข้อนี้เนี่ยช่วยมากเลยนะ ดูตัวอย่างให้ดี มวล M1 กับ M2 เนี่ยช่วยมากๆเลย มวลเท่ากันด้วยนะคะ M1 วิ่งเข้าไปชน M2 ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาอยู่นิ่งนะคะ ด้วยความเร็ว 5 เมตรต่อวินาที
อะไรนะ
หลังจากที่ชนกันไปแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
มุมที่กระเจิงไปเนี่ย รูปเนี่ยไม่เท่ากัน แต่ตัวอย่างเนี่ยให้เท่ากันเท่ากับ 60 องศา ง่ายมากลูก ปลุกจิตวิญญาณขึ้นมาทำค่ะ ใครที่ล้มตัวลงไป แล้วเราจะเชื่อว่าลึกๆในตัวเรามีจิตวิญญาณฟิสิกส์อยู่ แยกเขียนโมเมนตัมในแกน x กับแกน y มา แล้ว อย่างน้อยๆ ชอบแล้ว ก่อนมีแกน y ไหม ไม่มี ใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็น0ไป มีแต่แกน x ใครได้คำตอบแล้วยกมือเดี๋ยวให้ขึ้นมาทำนะคะ
งานมา
เอาอีกครั้งไหมลูก อาจารย์ขอทำแกน y ก่อน นะคะ แกน y ทำก่อนเพราะอะไรมันง่ายก่อนชนมันไม่มีนะคะ ดังนั้นมันก็เป็นศูนย์ หลังชนเนี่ยข้างบนอาจารย์ให้เป็นบวกนะคะ ข้างล่างอาจารย์เป็นลบ แล้วโมเมนตัมในแกน y มันเป็นด้านตรงข้ามมุมอาจารย์ก็ต้องใช้ไซน์นะคะ ที่อาจารย์ว่าช่วย โดยการให้ m เท่ากันมันช่วยตรงไหนมันตัดทิ้ง แล้วมุมเท่ากันช่วยตรงไหนตัดทิ้ง นะข้อนี้เนี่ยขอสารภาพแทบจะไม่ต้องกดค่ามุมเลยนะคะและด้วยเหตุผล2ประการที่ m และมุมเท่ากันจะได้ออกมาว่า v1f เท่ากับ v2f ตอนนี้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ จริงหรือเปล่า ลองไปทำแกน x ดูสิมันจะช่วยเลยข้อนี้ อ่ะใครจดเสร็จแล้วลองทำแกน x ดูซิว่าจะได้เหมือนอาจารย์หรือเปล่า เฉลยแล้วนะ ไปนะ แกน x ก่อนชนมีเฉพาะของมวลที่1 m1 คูณ5นะคะ ส่วนของมวลที่1กับมวลที่2หลังชนเนี่ยเราเอามาแต่องค์ประกอบในมุม cos theta นะคะ ผลประโยชน์ตอนแรกที่ว่า m เท่ากันตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ m หายแล้วคราวนี้เนี่ยเราเอาความรู้ที่ได้จากแกน y คือ v มันเท่ากันเนี่ยมาแทนลงไปในสมการที่บรรทัดก่อนสุดท้าย ได้ออกมาว่า v1f กับ v2f เท่ากับ5เมตรต่อวินาที จากบรรทัดรองสุดท้ายเป็นคำตอบเนี่ยทำได้ไหม อาจารย์ไม่ได้โชว์ให้ดูว่ามายังไงทำได้ไหม ตัด m ออกไปแล้วเพราะมันเท่ากันก็จะได้เป็น5เมตรต่อวินาทีเท่ากับ cos 60เนี่ย 0.5 ไอ้ 0.5 นั่นมาจาก cos 60 คราวนี้ v มันเท่ากันใช่ไหมอาจารย์ก็แค่เขียน v ไปเฉยๆนะคะ อีกอันก็ v เหมือนกันใช่ไหม อาจารย์กำลังจะประชดอยู่นะลูก เมื่อ v มันเท่ากัน ดึง v ออกมา เขียนเป็น 0.5 บวก 0.5 0.5 บวก 0.5 ได้เท่าไหร่คะ คือแหมตอบผิดประชดกลับอีกนะคะ ข้อนี้ตรงไปตรงมาและง่ายมาก แล้วไม่ต้องเดียวด้วยสมการของพลังงานด้วย ยอมรับหรือยังว่า2มิติง่ายกว่า1มิติ ไม่ ขอขัดแย้งอาจารย์ไว้ก่อนใช่ไหม นี่คือความสวยงามของโมเมนตัม ไม่ต้องเข้าสูตร F เท่ากับ ma ไม่ต้อง diff velocity นะ ได้ออกมาเป็นการเคลื่อนที่ก่อนและหลังชนออกมาบุ่มได้เลยนะคะ และให้ไม่เหยียบหางมัน โอ้ยเดี๋ยวเราไปเคลียร์กันที่แลบวันนี้นะคะ อย่าโกรธอาจารย์นะลูกใจเย็นวันนี้ทำก3ด้วยนะคะนะ จบแล้ววันนี้ เหลือเวลาอีกตั้ง 15 นาทีทำการบ้านส่งเลยดีไหม เดี๋ยวกันมาก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวห้องเชียร์เขาเข้าตอน เรียนอะไรต่อคะ กลับได้ค่ะ ใครอยากจะส่งก็ส่งเลยนะคะ ใครกำลังปั่นการบ้านอยู่ก็เชิญปั่นให้เสร็จนะคะ เจอกันคราวหน้าวันอังคารค่ะ